กาลเวลาล่วงเลยผ่านไป ช่วงแห่งวัยเราก็ผ่านไปตามลำดับ ลำดับแห่งความแก่ ความเจ็บ ความตายก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนั่นเอง เราท่านทั้งหลาย ต่างเป็นคนที่แสวงหาคุณงามความดี ต่างมาแสวงหาบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ จิตใจนี่สำคัญ เพราะจิตนี้ไม่ตาย ตายไปแต่ร่างกายของเรานี่เอง มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของของตน เราก็ทำกรรมดีไว้ การทำกรรมดีนี่แหละทำให้เรามีบุญ มีกุศล คือความฉลาด มีบารมี 10 ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา แล้วเจริญอุเบกขา ต่อการเวลาที่ล่วงเลยผ่านไป เราจะกินเวลา ไม่ใช่เวลามากินเรานั่นเอง เรากินบุญกุศล บุญกุศลบารมี บารมีเราก็จะเพิ่มพูนไปเรื่อย แต่เวลาถ้ากินกายสังขารเรามีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่าเราเกิดมา เพื่อจะมาสั่งสมคุณงามความดี วันโกนไม่ละ วันพระขึ้น 8 ค่ำเราก็ไม่ขาดในการทำวัตร ในการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน บันทึกบุญทุกวันนั่นเอง บุญนี่แหละเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ และโลกหน้าและโลกต่อๆไป ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเอาบุญเป็นสิ่งที่จะติดตัวจิตใจของเราไป ถ้าเราไม่มีบุญ ไม่มีกุศลคือความฉลาด ไม่มีบารมีแล้วเราก็เป็นอภัพสัตว์ สัตว์ที่เกิดมากินนอนแล้วสืบพันธุ์เท่านั้นนั่นเอง เราก็จะเป็นสัตว์ที่เวียนว่ายในอบายภูมิสี่นั่นเอง ฉะนั้นอบายภูมิสี่ เราเห็นอยู่แล้วว่าสัตว์เดรัจฉานมีการกินนอนเสพกามเท่านั้น ถ้าเป็นอสุรกายก็มีความหวาดกลัว ถ้าเป็นเปรตก็มีความหิวไม่รู้จักอิ่ม ถ้าเป็นสัตว์นรกก็มีความทุกข์ไม่ส่างซา เพราะความทุกข์ในการกระทำของเจ้าของนั่นเอง นี่แหละ เราทั้งหลายเป็นผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม คุณงามความดี หมั่นสวดมนต์ เพราะการเจริญพุทธมนต์นี่แหละ มนต์หนึ่งเดียว ที่ทำให้เราเกิดความปิติความยินดี โพชฌงค์ 7เราก็จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง 1 สติสัมโพชฌงค์ มีสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนั่นเอง 2 ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ การวิจัยวิจารณ์ในสิ่งที่ทำคำที่เรากล่าวนั่นเอง นี่แหละ มีธรรมวิจัยธรรมวิจารณ์ วิจารณ์ว่าเรามีความปิติความสุขไหมนั่นเอง ถ้าเรามีความวิตกวิจารณ์อยู่เรื่อย เราก็จะมีความเพียร เพียรสร้างคุณงามความดี เพียรสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง ข้อที่3คือความเพียร เพียรต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วข้อที่4มีปิติความเบิกบานใจ ความปิติความอิ่มใจเบิกบานใจปัสสัทธิความเบิกบานใจนั่นเอง ฉะนั้นปิติกับปัสสัทธิเนี่ยขาดอะไรอันหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง แล้วมีสมาธิคือความตั้งใจมั่นชอบ ประกอบด้วยธรรม แล้วเราก็จะมีการวางอุเบกขาต่อการเวลาที่ล่วงเลยผ่านไป เราก็ไม่ยึดติดในกายสังขารเรา เราก็ไม่ติดกายผู้อื่น เราไม่ถูกบ่วงคอผูกคอไว้ ไม่ถูกบ่วงข้อมือผูกข้อมือไว้ เราไม่ถูกบ่วงข้อเท้าผูกทรัพย์สินสมบัติไว้นั่นเอง เราถึงมาหาอริยทรัพย์7ประการ เรามาแสวงหาสิ่งที่เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมคือศรัทธา 2 ศีล 3 หิริความละอาย 4 โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป 5 พาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก 6 การจาคะสิ่งไม่ดีออกไป 7 ปัญญาความรอบรู้นั่นเอง อริยทรัพย์7ประการนี้แหละ มีแล้วไม่หมดไปจากจิตใจคุณงามความดี เพราะคนดีทำดีง่าย จะทำชั่วยาก ต่างจากคนชั่วทำชั่วง่าย จะมาทำบุญทำกุศลก็เป็นสิ่งที่ยากนั่นเอง ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เห็นความทุกข์ทรมานก็ยังยึดมั่นในกายสังขาร ติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในผฏฐัพพะในกามคุณกามโทษนั่นเอง สิ่งที่เป็นคุณย่อมมีโทษอยู่ในที่นั้นนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเป็นกามเป็นมคุณเป็นบุญเป็นกุศล ถ้าเราติดในกามคุณไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่เป็นปัญญาเราก็เป็นกามโทษ โทษทำให้เราจมให้เราแช่ ให้เราเนิ่นช้าเสียเวลาในการใช้ชีวิตในการ แสวงหาธรรมะให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง วัดไม่เข้าพระพุทธเจ้าไม่นบน้อม ไม่ฟังธรรม ไม่สมาทานศีลอพรหมจริยา จิตใจเราก็จะไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา วิชาวิมุตติก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง ศาสนาพรหมจรรย์นี้แหละเป็นตัวแท้ตัวจริงของศาสนาพุทธ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งพรหมจรรย์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ออกการ จากการหาที่จบที่สิ้นไม่ได้นั่นเอง ศาสนาพุทธเป็นทางออกที่ทำให้เราหลุดพ้นได้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง ถ้าเรามีปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้ว เราก็จะมีความดำรินั่นเอง ดำริออกจากกาม ดำริในการไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง นี่แหละความดำริแล้วเราก็เป็นปัญญา สองข้อสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะ สัมมาสังกัปโปนั่นเอง ความดำริออกจากกาม ถึงเราไม่จะหลุดพ้นในชาตินี้ ไม่เป็นโสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์ก็ตาม แต่เราก็สร้างเหตุสร้างปัจจัย ให้เราไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง สามสมบัตินี่แหละที่ทำให้เรา เกิดมีความสุขความสงบความร่มเย็นนั่นเอง ความสะอาดคือการมีศีล ความสว่างคือมีปัญญา การมีความสงบคือความมีสมาธินั่นเอง สงบระงับ จากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย เราจะเอาขันธ์ห้ามาสร้างคุณงามความดี เอารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองขันธ์ห้ามาสร้างคุณงามความดี เอาขันธ์ของไตรปิฎกมาเรียนรู้ศึกษาศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเอง เราจะมีปัญญาญาณรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราก็หาตัวเองก็พบ คบตัวเองก็ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะสั่งสมบุญกุศลบารมี เพื่อจะเกิดเป็นมนุษย์สมบัตินั่นเอง เราจะไม่เกิดเป็นคน เพราะคนมาละคนทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ความเป็นมนุษย์เป็นผู้ที่จิตใจสูงนั่นเอง เหมือนดังยุงมีดีที่ไว้ขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคนนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องใจสูง เป็นผู้ที่มีความสะอาด มีความสว่าง มีความสงบนั่นเอง ถ้าเรามีความสะอาด มีความสว่าง ความสงบแล้ว จิตใจเราก็จะดี ดีในเบื้องต้น ดีในท่ามกลาง ดีที่สุดนั่นเอง ถึงร่างกายเราจะทรุดโทรม เราจะเจ็บป่วย เราจะไม่สบาย เราก็เตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงว่าเราจะเพียรสร้างคุณงามความดี เพราะความเพียร4อย่างนี้แหละทำให้เราพ้นได้ 1 เพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น 2 เพียรชำระของเก่า 3 เพียรทำบุญทำกุศลให้ถึงพร้อม 4 รักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้นั่นเอง ขันติบารมีความอดทนอดกลั้น สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เจริญเมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อผู้อื่น มุทิตาต่อผู้อื่นที่เขาได้ดีไม่อิจฉาตาร้อนนั่นเอง นี่แหละการมุทิตา วางอุเบกขาต่อคนที่ช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้เราก็ปล่อยวางไปนั่นเอง นี่แหละพรหมวิหารสี่ เป็นสิ่งที่เราต้องเจริญบ่อยๆ เจริญบ่อยๆแล้ว เราก็จะมีฉันทะ วิริยะ จิตตวิมังสานั่นเอง มีอิทธิบาทสี่ มีคุณเครื่องแห่งความสำเร็จ สำเร็จในการสร้างคุณงามความดี สร้างพละห้าอินทรีย์ห้านั่นเอง พละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการเจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่มีสติอยู่ในกาย เวทนา แล้วมีการฝึกจิตเพื่อเข้าถึงธรรมนั่นเอง เรามีสติปัฏฐานสี่แล้ว มีสมปัฏฐานสี่แล้ว เรามีอิทธิบาทสี่ มีความรักพอใจในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า รักที่จะสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง ถ้าเรามีความรักแล้ว เราก็รู้ว่าทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่เรากำหนดรู้ ไม่ใช่เรากำหนดหลงนั่นเอง ทุกข์เนี่ยเรากำหนดรู้ไม่ให้เราหลง หรือไม่หลงตัวลืมตาย ไม่หลงกายก็ไม่ลืมว่าเราแก่ ไม่หลงผัวหลงเมีย ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ ไม่หลงทำมาหากิน เราก็ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง นี่แหละทุกข์นี่เรากำหนดรู้ สิ่งที่ก่อทุกข์เราก็เพียรละ คืออะไร คือกิเลสอย่างหยาบ คือทางกายทางวาจา เราก็เพียรละ กิเลสอย่างกลาง คือนิวรณ์ห้า 1 กามฉันทะ 2 พยาบาท 3 ถินมิทะ ความง่วงเหงาหอนอน 4 อุระจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ 5 ความลังเลสงสัยนั่นเอง เราก็ต้องเพียรละกิเลสอย่างกลางเรา เพื่อจะให้เราสงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย กิเลสอย่างละเอียดคืออนุสัย7 กิเลสอย่างละเอียดคืออุปกิเลส16นั่นเอง อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้าย โกโทความโกรธเคือง อุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโคความลบหลู่ดูถูก ปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสาความริษยา มัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล ซาเทยยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อาติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มัทโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังนั่นเอง อุปกิเลส16เรามีทุกข้อ เราจะมีมากมีน้อยก็อยู่ที่การสั่งสมบุญกุศลบารมี ถ้าบุญกุศลบารมีเรามีมาก อุปกิเลส16ก็มีน้อยไปเรื่อยๆ ถ้าอุปกิเลส16มีมาก บุญกุศลคุณงามความดีบารมีก็เหลือน้อยไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่แหละ กิเลสอย่างละเอียดเราต้องเพียรชำระออกไป คืออนุสัย7 1 กามานุสัย หมกมุ่นในกาม 2 ปฏิฆานุสัย ความขัดเคืองนั่นเอง ของขัดเคืองตนเองขัดเคืองผู้อื่น เราก็ละความขัดเคืองเป็นอนุสัยข้อที่2 ข้อที่3 ลังเลสงสัย เราไม่ลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์นั่นเอง เป็นอนุสัยข้อที่3 ความลังเลสงสัย ข้อที่4 ทิฏฐานุสัยคือมิจฉาทิฏฐินั่นเอง เพียรละมิจฉาทิฏฐิ เราก็เพียรละเราเจริญสัมมาทิฏฐิเพื่อจะดับ มิจฉาทิฏฐินั่นเอง แล้วมานานุสัย มานะคือถือว่าเราสูงกว่าเขาต่ำกว่าเขาเสมอเขาเราก็เพียรละนั่นเอง มานานุสัย เป็นอนุสัยที่ละเอียดขึ้นไป มานานุสัย ข้อที่6คือภาวานุสัยความปรารถนาภพน้อย ปรารถนาภพใหญ่ ปรารถนาการเกิดมาเป็นเทวบุตรเทวดา เกิดปรารถนาเกิดเป็นเทพเป็นพรหมต่างๆ เกิดมาเป็นมนุษย์อีกนั่นเอง นี่แหละ เป็นอนุสัยสิ่งที่มัน ผูกดองให้เราเนิ่นช้าเราเสียเวลา ถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมายที่สูงสุดคือพระนิพพาน เราก็ติดภาวานุสัย ภาวะกามภพ รูปภพ อรูปภพนั่นเอง มันก็จะเวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ภาวานุสัยเป็นสิ่งที่เราต้องเพียรชำระกิเลสอย่างละเอียด คือข้อสุดท้ายคืออวิชชานุสัย คือ การไม่รู้อดีตปัจจุบันและอนาคต คืออวิชชาทำให้เรามีสังขาร สังขารทำให้เรามีวิญญาณ วิญญาณทำให้เรามีนามมีรูป นามรูปก็มีสฬายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ สฬายตนะก็มีผัสสะคือการกระทบทางกาย ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาก็มีอุปทานความยึดไว้ อุปทานก็มีภพคือการอยากเกิดอีก ชาติก็การเกิดอีกนั่นเอง ชรามรณะโสกปริเทวะปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมี 12 ข้อด้วยกันที่เราทั้งหลาย ต้องรู้ต้องเข้าใจ อย่างที่เรามาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญเพื่อจะแสวงหาวิชาของพระพุทธเจ้า โพธิปัจจยธรรม 37 ประการ มรรคมีองค์ 8 โพชฌงค์ 7 พละ 5 อินทรีย์ 5 สติปัฏฐาน 4 สมปัฏฐาน 4 อิทธิบาท 4 แล้วเห็นอริยสัจ 4 อย่างแจ่มแจ้งเราก็จะละสมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์นั่นเอง นี่แหละสมุทัยเราก่อทุกข์เราก็เพียรละ มรรคมีองค์ 8 เราก็เจริญไปเรื่อย นิโรธคือความสุขความสว่างความสงบนั่นเอง เราก็ต้อง ปรารถนาซึ่งศาสนพรหมจรรย์คือนิพพานเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นนิโรธคือนิพพานเป็นสิ่งที่ เราต้องปรารถนาเราต้องตั้งใจให้ไปถึงนั่นเอง การไปพระนิพพานไม่สามารถจะดึงลูกดึงหลานจูงมือกันไปได้ เราต้องไปด้วยตนเอง ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ที่เราละ สักกายทิฏฐิได้ ละวิจิกิจฉา ละศีลตปรามาส ละราคะได้ขาด ปฏิฆะได้ขาด รูปราคะได้ขาด อรูปราคะได้ขาด แล้วละ มานะได้ขาด อุรจะกุกุจจะได้ขาด แล้วละอวิชชานั่นเอง อนุสัย 7 แล้วสังโยชน์ 10 นั่นเองที่เราท่านทั้งหลายต้องเพียรละ ถ้าเราไม่ละสังโยชน์ 10 เราก็จะผูกใน ตัวในตนในคนในท่านในสิ่งของต่างๆ เราก็ไม่สามารถจะหลุดพ้นได้นั่นเอง ฉะนั้นการที่เราละสังโยชน์ 10 เพื่อเราเจริญบารมี 10 ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะจนถึงอุเบกขาบารมี 10 นั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่มีสติอยู่ในกาย เวทนาจิตธรรม แล้วเราก็มีอนุสติ 10 คืออะไร คือพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสติ กายคตาสติ มรณานุสติ อานาปานสติ อุปมานุสตินั่นเอง อนุสติ 10 นี้เราเจริญมากๆ เราก็จะมีบุญมีกุศลไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในเวลาที่ล่วงเลยผ่านไป เราก็ขนขวาย บุญกุศลกรรมบท10นั่นเอง กรรมบท10เราก็จะเจริญไปเรื่อยกาย วาจาใจนั่นเอง กรรมบท10ก็เจริญไปเรื่อย บุญกิริยาวัตถุ10ประการก็เจริญไปเรื่อยๆนั่นเอง เราก็จะมี การ ให้ทาน การสมาทานศีล การเจริญสมาธิภาวนา การขนขวายกิจที่ทำคำที่เรากล่าว เรามีการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วมีการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้ทำบุญกุศลกับเรา แล้วเราก็อุทิศบุญกุศล แล้วเราฟังธรรม แล้วเทศธรรม แล้วทำความคิดเห็นให้ตรงนั่นเอง นี่แหละบุญกิริยาวัตถุ10อย่าง กรรมบท10ต่างๆ อนุสติ10 บารมี10 บารมี20 บารมี30 เราก็ต้องบำเพ็ญให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจของเรา เพื่อจะดับ สังโยชน์10นั่นเอง สิ่งที่ผูกรัดให้คนไปไหนไม่ได้ ให้สัตว์ไปไหนไม่ได้ คือ ยึดมากในตัวตนสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ราคะปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ อุรัจจะกุกุจจะ มานะแล้วอวิชชานั่นเอง ฉะนั้นเราดับอวิชชาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กิเลสอย่างหยาบเราก็สามารถดับได้ กิเลสอย่างกลางเราก็เบาบางได้ กิเลสอย่างละเอียดมันก็จะหมดสิ้นไป เสื่อมถอยไป เสื่อมถอยไป จะหมดไป เราปรารถนาซึ่งพระนิพพานถึงเราไม่ถึงพระนิพพานก็ตาม เราก็เกิดในสวรรค์ ชั้น ดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน ปริมาสวัตตี ชั้นสวรรค์ชั้นจาตุมก็เกิดได้นั่นเอง เราก็ค้างที่พรหม20 ชั้นก็ได้ ค้างที่สวรรค์6ชั้นได้ เกิดเป็นมนุษย์ได้นั่นเอง ถึงเราไม่ถึงในชาติปัจจุบันนี้อนาคต เราก็มุ่งหมายให้ไปถึงเป้าหมายสูงสุดคือฝั่งพระนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายต่างมารวบรวมกัน สร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้น เราต้องน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน และอนาคตที่จะทำต่อไปให้เราน้อมบุญน้อมกุศลแผ่ไปให้ พ่อเกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาภพภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเรา ถ้าหากท่านเราเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น ในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ